สวัสดีค่ะ วันสำคัญวันหยุดประจำเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565 นะคะ ได้แก่ วันที่ 1 กันยายน วันสืบนาคเสถียร เป็นวันรำลึกวันจากไปของนักอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ค่ะ วันที่ 2 กันยายน วันเกษตรแห่งชาติ วันที่ 10 กันยายน วันไหว้พระจันทร์ค่ะ ก็เป็นประเพณีของชาวจีนนะคะ เป็นวันที่คนในครอบครัวจะได้แสดงความสามัคคีนะคะ ดังนิยามว่าวันแห่งการอยู่พร้อมหน้าของครอบครัวค่ะ วันที่ 15 กันยายน วันศิลป์พีระศรี ซึ่งเป็นบิดาแห่งวงการศิลปะค่ะ วันที่ 16 กันยายน วันโอโซนโลก วันที่ 19 กันยายน วันพิพิธภัณฑ์ไทย วันที่ 20 กันยายน วันเยาวชนแห่งชาติ วันที่ 21 กันยายน วันสันติภาพโลก และก็เป็นวันประมงแห่งชาติด้วยค่ะ วันที่ 22 กันยายน วันแรดโลก วันที่ 24 กันยายน วันมหิดล และตรงกับวันสารทไทยด้วยค่ะ วันที่ 26 กันยายน เป็นวันเทศกาลกินเจนะคะ ก็มีตั้งแต่วันที่ 26 จนสิ้นสุดวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ วันที่ 29 กันยายน วันหัวใจโลกค่ะ ค่ะสำหรับวันสำคัญเดือนกันยายนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ